นะคะวันนี้ก็คือจริงๆแล้วก็คือปลุกกระแสในเรื่องของ Soft Power ผ่านคู่จิ้น พี พี Billkin นะคะก็ถือว่าเป็น Travelista คู่แรกที่จะมาโปรโมทการท่องเที่ยว แน่นอนนะคะว่าหนังที่น้อง พี พี และบิลกินเล่นเนี่ยมันสร้างกระแสในเรื่องของ Soft Power มากๆ แล้วมันสามารถที่จะต่อยอดให้ครบ ห้า เอฟ ได้เลย จากฟิล์มออกไปเป็นทั้ง food ทั้งแฟชั่น ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในตัวน้องเขา นี่เราจะบอกว่าในส่วนของเอ่อการที่ทททต้องมาทำแบบนี้เนื่องจากว่า กระแสต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดการ movement ของการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศได้จริงๆ เราเหลืออีกประมาณ ห้า เดือนที่เราต้องตอบโจทย์รัฐบาลในส่วนของการที่จะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว ดังนั้นก็คิดว่านะคะแฟนคลับของน้องๆทั้งสองคนหรือว่าน้องๆ หรือแฟนคลับจากต่างประเทศ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีเยอะมากๆเนี่ยจะได้เห็นในสิ่งที่เรากำลังสร้าง asset ที่เรียกว่าเป็น content online asset ก็คือ hashtag ที่คำว่า Stylecation เที่ยวแบบที่ใช่สไตล์ที่ชอบ อันนี้มันตอบโจทย์ในเรื่องของ Amazing Thailand ที่มันมีความหลากหลายในทุกมิติของการให้บริการทางด้านการท่องเที่ยวกิจกรรมต่างๆทททจะเสริมเติมเพิ่มเติมในส่วนของกิจกรรมแหล่งท่องเที่ยวการบริการทางด้านการท่องเที่ยว เพื่อที่จะให้ไปตอบโจทย์ในทุกๆสไตล์ของการท่องเที่ยว แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าน้องพีพีกับบิลกินเนี่ยก็จะใช้ Vlog เพราะเขาจะมีการทำ Vlog ของตัวเองเนี่ยในการที่จะไปเชิญชวนการท่องเที่ยวในทุกๆภูมิภาค อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือหลังจากที่เราได้สร้างกระแสแล้วในการเดินทางแล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยผู้ประกอบการในการที่จะทำให้ขายได้ดังนั้นเนี่ยนะคะทางการท่องเที่ยวเองเนี่ยก็ได้มีการร่วมกันกับทางด้านของผู้ประกอบการ ในการที่จะนำเสนอราคาพิเศษแพ็กเกจดีลนำสไตล์ที่ชอบในราคาที่โดนใจในราคาที่ใช่ ผ่าน Stylecation Thailand ก็สแกนเข้าไปได้นะคะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจที่จะร่วมโครงการ ก็สามารถที่ติดต่อมาที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ในการนำเสนอตัวกิจกรรมในส่วนของโรงแรมร้านอาหารราคาพิเศษ แล้วน้องๆเนี่ยก็จะช่วยในการประชาสัมพันธ์ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ YouTube Live นะคะเราก็จะมีราคาพิเศษในทุกช่วงวันอังคารนะคะผ่านหน้า Facebook Page Amazing Thailand เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะถึงวันที่ สามสิบ กันยายนติดตามได้เลย แล้วก็ขอให้ Travelista คู่แรกของประเทศไทยเนี่ยก็นำพาให้ประเทศไทยอุตสาหกรรมของประเทศไทยเนี่ยเป็น preferred destination หรือแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณ
อ่าแล้ว
ค่ะ
ส่วนของพีพีครับ ความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมแคมเปญเนี่ยครับเป็นไง
ครับ ดีใจครับดีใจมากๆเลยเพราะว่าที่จริงเหมือนที่ท่านรองพูดเลยคือเมืองไทยเรามีแบบว่าอะไรที่มันหลากหลายมากมีอะไรที่มันเยอะมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมาลองเที่ยวในสไตล์ของตัวเอง Stylecation ดูครับเพราะว่าต่างคนแบบมีหลายคนหลายบุคลิกอยู่แล้วหลายคนแบบหลายความคิดอะไรเงี้ยทุกๆที่ในเมืองไทยตอบโจทย์เอ่อทุกๆสไตล์ทุกๆแบบแน่นอนครับผมอยากชวนทุกคนมาลองท่องเที่ยวในประเทศไทยดูครับ
ค่ะ
อ่ะฝากนิดนึงค่ะ
อ่ะ
ฝากฝากแคมเปญนี้ทีพีพีลูก
ครับผมก็ยังไงอยากฝากทุกคนนะครับสำหรับแคมเปญ Stylecation นะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนลองมาท่องเที่ยวในประเทศไทยดูนะครับผมแล้วก็ติดตามได้ที่ทททเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวน้องพีพีต่อได้เลยค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
โทษนะครับ